รวมกลุ่มกันก่อน
อ่าสวัสดีครับผม ตอนนี้ เราก็ตายเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตายแบบกอดศพผีเลยนะ
นะ อะไร
ตอนนี้ผม มาดูเสียบ อยู่ไหนครับเนี่ย
เราไปเอาสุนัขกันดีกว่าโบ
ป่ะครับ
มาตรงชิงช้าสวรรค์นะมาเจอที่ชิงช้าสวรรค์
เดี๋ยวตอนนี้นะฮะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะ คุณเทียกับคุณภูมินะครับ ไม่ใช่พิเศษหรอกครับ คนบ้านเดียวกันนะ
Headshot เลยครับ
คนบ้านเดียวกัน
เอ้ยผม
ไม่ใช่แล้ว
เข้าใจกัน
ครับผมครับ
อืม โอ้ยผีอะไรวะ
ครับ
เล่นด้วยแล้วเหลิงไง อืม
หนีออกมาดิเดี๋ยวยิงให้ออกมา
เลิกเลยครับคนที่โดนต่อย
ผมยิงแม่นลูกซองอ่ะ มึงจะยากเย็นอะไรวะ แค่ผีตัวเดียว มึงมันเยอะไงเนี่ย โอ้โห ผีแหลก ผีแหลก เออไอ้ภูมิ
มันบีบอยไง ผีตัวนี้มันบีบอยมันก็เลยเร็ว
เอานะฮะ ตอนนี้เรามาเกมอะไรครับเนี่ยครับ คุณเที่ยวคุณภูมิครับ
MTA:DayZ ครับ
แล้ว
หรือว่า จี ที เอ DayZ นะครับ
จี ที เอ เดซีฮะใช่ครับ
อ้าวผมเจอขวานครับ ไอ้ศพ
โบเถอะทำไมไม่ซื้อไอเนี่ยมอไซค์อ่ะ พี ซี เจ อ่ะหกหมื่น
ผมจะเก็บซื้อโพลิสเนี่ยจะได้ไปด้วยกัน เผื่อแอดแจกอีกแสนนึงก็ได้อิมฟานัสพอดีครับ
โอ้ยโหโบชน
เอาครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับเออสองคนนี้ครับ
อิมฟานัสสองแสนห้าละครับ
ไป รับสุนัขครับไปซื้อสุนัข
ไหนครับ ไปครับ ไปกันเลยครับอย่ามัวเสียเวลานะฮะ
อิมฟานัสผมว่าถ้าจะเท่นะ
ไอ้ภูมิอยู่ไหนครับคุณภูมิ
จากคลิปที่แล้วนะฮะ ก็มี
ผมอยู่นี่เอ่ย
คนดูก็ ไม่เยอะนะฮะ ถือว่าน้อยมาก ก็ยังหัดอยู่ฮะ นี่เป็นคลิปที่สองของเรานะฮะ Channel เอ่อ Shadow Mission นะครับ ก็จะพยายามต่อไปครับผม
ไปเอาหมาครับ หมาอยู่ไหน
เที่ยวมา สังเกตดูนะ กระเป๋าดีดีแต่ว่า กระเป๋าดีดีจักรยาน อืม รับไม่ได้เลย
โคตรกากเลย
นี่นี่นี่ปั่นเร็วผมอีกเฮ้ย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 
ใจมันแรง
ผมซื้อมาแพงนะเนี่ย รู้ป่ะเนี่ย
อุ้ยรถรถรถใหญ่สัตว์
มี
ไหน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 ตามไปเลย
ไปแล้วครับ ตกใจเลยครับ
เรามีลูกซองกลัวอะไรวะยิงคนละนัด
นู่นนู่นไปดูครับ เอื้อติดครับ พอครับกลับกลับกลับ โอ้ซอมบี้ครับ นี่ครับเจอแล้วครับ หมาครับ
มันเลี้ยวครับเมื่อกี้
เนี่ยครับ
หมาไม่ใช่หมาตัวนี้ครับ
<laughs> อ้าวไม่ใช่อ่ะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่ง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 
โอ้โห อุ้ย
เดี๋ยวเดฟป้อมให้เดี๋ยวเดฟป้อมให้ เอ็นเลยเอ็นเลยเอ็นเลย
มันไม่เอ็นนะมันจะยิงผม
เฮ้ยหมาหมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมาอะไรกู ไม่ใช่หมาธรรมดานะฮะรู้ไหมหมาอะไรครับ
ไม่ตายสักทีวะครับ
ต้องยิงโดนหัวไกลๆนะถึงจะตาย
คุณยิงให้ผมหน่อยเลยครับ
ยิงเช้าอ่ะลูกซองมันยิงช้างวะเรียบร้อยครับ
เย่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 
คุณเทียไปไหนครับ
คุณเดียเขาไม่อยากออกกล้องนะมั้ง
คุณเทียเขางอนนะปาครับเราไปหาหมาอ้าวเขาไปหาหมาคนเดียวไม่ใช่เรานี่หว่าตามเขาไปครับเขาเป็นคนพาไปหาหมานะฮะซึ่งเขาเป็นคือหมาเทียนะฮะ
เลือดเหลือแปดสิบเจ็ดครับ ไม่แคร์ไปแล้วครับสับจริงๆแล้วครับ
เอาครับตามมาครับ
ไปครับไปตามมอไซค์แล้ว รอด้วยครับ
ไม่เร็วกว่าผมอ่ะ
<laughs> ผมสับจริงๆแล้ว
เฮือ
คุณอยู่ไหนครับ
บ้านพวกผมอาจจะเสียงดังไปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ค่อยเหมาะกับการ
โหดูเขาไปนู่นเลยครับ
รีวิวเกมนะฮะ
เขาไปเอาตัวอะไรครับ
เออถ้าอยากเล่นหรือว่าต้องการเล่นนะฮะก็สามารถเออ
ติดต่อคุณโว้นะครับ
ไม่ฮะไม่ฮะผมจะเออเอาไว้ใต้ลิงก์ด้านล่างนะฮะ
เออ เอาไอดีไว้ใต้ล่างนะครับไปถุย <laughs> ไปเร็ว
เอาไอ ดีนะฮะไว้ใต้ล่างนะฮะ
โอ้โหชนไหลก็ล้มอ่ะ
ไม่ใช่ ไอดี รหัสนะฮะ ไอ ดี เซิร์ฟนะครับ
ไอดีเติม <laughs> เออไอดีเอ้ยไอไอดีเติมนะครับ
ใครมันขี่ลงไปข้างล่างวะ
เอาชื่อไว้อะเดี๋ยวผมจะทำการเพิ่ม
รีมีนมันคืออะไรอะครับรู้ป่ะ
เพิ่มเข้ากลุ่มครับ จะได้มาแคสเกมกับพวกเรา เอ้ยไม่ใช่แอนแอนตามตามพิซซ่าแล้ว <laughs> พิซซ่างง
อืมเดี๋ยวถึงจุดหมายก่อนนะฮะเราจะ
สามร้อยห้าฝ่าไฟแดงแล้ว
แล้วไปไหนเนี่ยฮะคุณเทีย
ตามผมมาครับ
ไปทำไมไม่แซงไม่แซง
แหละแหละ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตก
โอ้เลือดเหลือหกพันเลย
ทำไมอย่าไปอ่ะดูเวลายกล้อครับดูหน้าตาครับเฮ้ยเชื่อ
ตายแล้ว
ยิงไงยิงไงเออ
ต่อยคุณตามไม่ทันครับ
เออ
ไปแล้วครับ
แล้วเวลายิงครับเวลาผู้หญิงกับผู้ชายยิงกันนะเฮ้ยเชื่อ
มันเกี่ยวป่ะครับ
เชื่อไหนครับคุณนี่คุณไปหาหมารอบโอ้โหรอบเมืองเลยเนี่ย
คุณตามมาเถอะครับแล้วคุณจะเจอ ตาม
คนครับ เรียบร้อย คนเข้าไป
โดนเตะเพราะปิงขึ้นสูง แอดพิกแอดพิกแอดหมูแอดแพน ใช่ป่ะแอดแพน โดนเตะเพราะปิงสูงขึ้น
อ้าวแอดโดนเตะเหรอครับเนี่ย โอ้โห
<laughs> โดนเซิร์ฟเตะ
แอตเตะ
แสดงว่าคอมเขากากมากเลยอ่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าปั๊มน้ำมันนะฮะสามารถ สามารถเติมน้ำมันได้นะฮะ นี่ครับถ้าเรา
คุณตามจักรยานทัน
ถ้าเรายิงนะฮะจะอย่างนี้ฮะ
มันก็จะบึ้มครับ
ไม่แตกวะ
ไม่แตกเหรอ
อะไรแตกครับช่วยอธิบายหน่อย
สงสัยต้องชักบ่อยๆถุยไม่ใช่ฮะ
น้ำลายเต็มจอแล้วคุณโบ
ใช่เลยครับ อ่ะ
ดูมันขี่หมารอบเมืองเลยครับ
จะถึงแล้วเนี่ย
ถึงบ้านคุณนี่ครับวนอยู่นั่นแหละครับ
ผมเจอปืนเล็กครับพวกคุณคนชื่อเพียกันนะครับ
หรือว่ามันอยู่บ้านเก่าเรา
อ้าวแล้วบี้วิ่งไปไหนมัน
โยน โยนภูเขา
เราไปเอาที่เพิ่มเลือดกันไหมเอ่ย
ก็
เลือดเหลือหกพันสามครับ
เรื่องเขาเหลือหมื่นสอง
โดนในโบ้แม่งชนเลยครับ
เฮ้ยเจอคน กางเต็นท์ไว้ตรงอันนี้เลยเนี่ย
เจอคนแต่ไม่เจอเต็นท์เลยไอ้เจอเต็นท์แต่ไม่เจอคน
เออเอาไงดีวะ
ไอ้เพี้ยขึ้นเขาอ่ะเพี้ย
มีเต็นท์ไหมล่ะ เอ้ยของของในเต็นท์อะ
ไม่มีเลย
โอ้มันชอบตั้งดักไอ้สัตว์
ก็รีมูฟทิ้งไปเลย เห็นแบบรีมูฟแล้วก็เก็บเต็นท์มา
ครับลบเต็นท์แล้วครับ
เพี้ยแม่งกวนตีนชอบตั้งดักไงอย่าให้กูรู้นะใคร
ครับ
ตามฆ่าแม่ง
ปล่อยมันครับเราเก็บเต็นท์ให้เขาเราเป็นคนดีนะ
ไอ้เพี้ย มันขึ้นเขายังไงสัตว์
เห็นเต็นท์เขากางไว้ก็เก็บให้เขานะฮะ คนดีอ่ะ
<laughs> เป็นมารยาทที่ดีแล้วก็โด่งเขามาด้วย
ก็ดูเกมนี้มันหง่อยๆนะก็มันไม่ใช่เซิร์ฟที่พวกผมเล่นกันนี่เป็นเซิร์ฟที่หาเจอ แล้วก็
โอ้ตากล้องแม่งได้ออกกล้องอยู่เลยครับ
โดย
อุ้ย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 
โดยป่องก็คงคงครับ
อุ้ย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  นี่แค่ขี่รถ
ตากล้องรีบมาครับ
เก้าสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ยังจะล้มอีกเหรอเนี่ย
ผมปั่นจักรยานขึ้นเขาครับ
เทียบโอ้โหเนี่ยรถคันนี้ไม่ว่าจะลงเขาขึ้นเขา ไปได้หมดครับ นี่พวกคุณขึ้นเขากันเหรอเนี่ย
เรามาเพิ่มเลือดกันบนเขา
ใช่ครับ
เคยเรียกผมบ้างปะ
ใครมีที่เพิ่มเลือดเตรียมซื้อไว้เลยครับ ใครมันทำขี่รถอะไรอยู่ตรงนี้ครับ
ขึ้นมาดิภูมิขึ้นหลังรถมาเร็วๆ
ไปเลยครับ
ชนแม่งตกภูเขาเลยไงคนตี เร็วๆขึ้นมา
เราจะไปทางรัฐได้ครับ นี่ก็ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมฟ้าอ๋อฝนตกนี่หว่า
อุ้ยฝนตกฝนตกฝนตกฟ้าร้อง เฮ้ยเซิร์ฟนี้มีเปิดด้วยเหรอวะไม่รู้เนี่ยไม่เอาฝนตก
เอ๋รถเทพ ฟ้าแลบสัตว์
เฮ้ยเหมือนจริงว่ะ
เทได้นะ
เฮ้ยพูดดีเอาเอา
มันไม่แหลกนะฝนตกก็ดีเหมือนกันเนี่ย
เดี๋ยวไม่สบาย
เนี่ย อืมจำไว้นะฮะ
เฮ้ยฝนตกเฟี้ยวอ่ะโบ
ไม่ว่าจะฝนตกหรืออะไรอะพิซซ่าก็สามารถ
อุ้ยฟ้าร้อง เฮ้ยภูมิฟ้าผ่าตายไหม
ใช่เหรอ
ไอภูมิโดนฟ้าผ่าตายไหมโบเออ
ใช่เหรอภูมิ
ไอภูมิโดนฟ้าผ่าตาย
ใช่เหรอ
ไอ้สัตว์โคตรเลวเลย
โอ้โหถ้างั้นรีบหลบเลย
พูดเลยเนี่ย ภูมิได้ยินเสียงหมายัง
หมามันร้องโอ้โหตกเขา what up guy อือเฮือ อือเฮือ
เฮ้ยเจอคนขี่มอไซค์ขึ้นไป นั่นก็คือคุณหมาเทียนั่น
ช่วยผมด้วยมารับผมหน่อย มัน
มันอยู่ไหนหรอ
ลองบอกแอดดิทำเป็น ทำเป็นตอนกลางคืนดิ
ตอนกลางคืนยิ่งเฟี้ยวอ่ะนึกว่าเล่น Sleeping Dog อยู่
โอ้โหฟ้าร้อง
เออ
ผมเหมือนอะผมชอบนะ
เฮ้ยได้ยินหมาเห่าอ่ะ
นี่ครับเขาได้หมาพันธุ์อะไรวะพี่บูสีดำ
แล้วเขาว่าตกเขาเนี่ย
<laughs> ต่อยหมาแม่งได้ปะ
ตากล้องอยู่เนี่ย
อย่า
เฮ้ยซื้อยังไงอ่ะ
วิ่งเข้าไปก็ได้ละ
โอ้โห
อ่านชื่อดิไอตรงมุมซ้ายอ่ะ โอ้ยมุมมุมข้อความมาอ่านดูของเองสุนัขพันธุ์อะไร ซื่อสัตย์นี้ สุนัขชนิดหนึ่ง <laughs> ตามคุณจ้า
ฝนตก
ยิงแม่งตายได้ปะวะ
ไปครับนี่พิซซ่าสามารถส่งให้ทุกที่นะไม่ว่าจะขึ้นเขาหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะ อ๋อฝนหยุดแล้วฮะ
ยิงมันได้ปะวะยิงมันทิ้งได้ปะ
อ่าไม่ตายต้องผีอ่ะ ขี่ขึ้นขึ้นรถเขามาดิขึ้นรถเขามาดิมันนั่นเองโดนตบจากตกจักรยานนะ
มันฝนตกแบบยี่สิบสามสิบชั่วโมงเลยได้ปะ ตกทั้งวัน
ก็แล้วแต่แอดเปิดอ่ะ
เนี่ยเราจะวิ่งขึ้นเขากัน ไวขึ้นอีกเยอะ
หมาวิ่งตามเราเว้ย เออมึง ว่ามันก็ตกหมดไหลเทียสัตว์ขี่รถอ่ะ
ไม่ตก
แล้วเอารถคันใหญ่ หมาหมา ลอยให้โบอ่ะลอยโบอ่ะ
อ่าเราจะขี่รถพิซซ่ากันไปนะฮะ
หมาไอโบจะได้หมาพันธุ์อะไร
หมาแซนดี้นะฮะ
หมาน่ารักจังเลย
ยิ่งผมขี่ไปรู้สึกยิ่ง
หมาพันธุ์อะไรอ่ะ ฝนตกหนักอีกแล้ว
นี่ดูดูเขาพิมพ์เขาพิมพ์บอกเขาพิมพ์บอกแอดเว้ยดูดิ
ว้าว ขึ้นเนินไม่ได้หรอฝนตก ไม่สบายใช่ไหมเนี่ย บอกผมมาเลย
เย
ฟ้าสีดำน่ากลัวจัง
้ดีใจยังเลย
ผมน่าไปขึ้นอีกทางหนึ่งนะ มันขึ้นง่ายกว่า เออ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณครับ